แบบการแจ้งชื่อเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานเพื่อขึ้นทะเบียนต่อกรม สมมุติว่า นายจ้างเขาจะขึ้นทะเบียนจป.ปกติเขาต้องส่งเอกสารมาที่กรมใช่ไหมครับไอ้ประเภทขึ้นทะเบียนนี่คือเขามันต้องผ่านการอบรมอะไรมาเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนะ ก็ กดบวกเพื่อเพิ่มข้อมูลครั้งใหม่ ถ้าต้องการขึ้นทะเบียนจป.นะครับ หลังจากนั้นก็ระบุ ชื่อนายจ้างก่อน ข้าพเจ้าตำแหน่งอันนี้คือตามแบบการขึ้นทะเบียนเลย และตรงตารางตรงกลางเนี่ยขอแจ้งข้อมูลจำนวนกี่คนเนี่ยมันจะยังกดบันทึกไม่ได้กดบวกไม่ได้ เพราะว่าตัวแบบเต็มๆยังไม่บันทึกเราต้องมาเซ็นชื่อข้างล่างให้เรียบร้อยก่อนแล้วกดปุ่มบันทึกนะครับ หลังจากกดปุ่มบันทึกเรียบร้อย โอเค ให้นายจ้างเพิ่มข้อมูลเข้ามาได้เลยว่าเราจะแจ้งขึ้นทะเบียนแต่งตั้งจป.กี่คน ก็ระบุเลขประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุลแล้วก็วันที่แต่งตั้งของคนคนนั้นเข้ามา กดปุ่มบวกเพื่อเพิ่มรายการคนถัดไป ถ้ากดบันทึกก็คือ กลับไปที่หน้าจอหลักแต่เราก็จะเห็นแล้วว่ามีรายการ2คนที่เข้ามา สมมุติว่าจะแจ้งหลายๆตำแหน่งหลายๆระดับ ก็สามารถเลือกที่ระดับที่เราต้องการแจ้งได้เลยนะครับ สมมติมันมีจป.วิชาชีพด้วยอย่างเงี้ย ส่วนการแนบไฟล์ให้มาแนบตรงนี้จุดเดียว พร้อมนี้ได้แนบเอกสารกดปุ่มแนบไฟล์ ไอ้ส่งทางไปรษณีย์นี่คือมันมีในแบบนะก็เลยสร้างไว้แต่จริงๆแล้วท่านนายจ้างพร้อมตรงนี้ก็แนบจากตรงนี้เข้ามาเลยเหมือนเดิมครับไม่จำกัดจำนวนไฟล์แต่ไอ้ตัวนี้เป็นแบบเก่ามันเลยต้องทำทีละไฟล์ หลังจากนั้นเมื่อนายจ้าง บันทึกมาทุกอย่างแล้ว ก็ กดปุ่มส่งข้อมูลตรงนี้ และเขาก็จะได้ report ไปอันนี้เป็นรูปแบบของการส่ง ความปลอดภัย ของเดิมเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไร